สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาเปลี่ยนซิลโช้คนะครับ อันนี้จะเป็นซิลโช้คของรถ honda สะกุ๊ปี้ ครับ ตรงหัวโช้คจะมีอยู่สองอย่างนะฮะ อันนี้จะเป็นกิ๊บล็อกครับ สามารถกดแล้วก็ งัดกิ๊บล็อกออกได้เลยครับ บางรุ่นก็จะเป็นน็อตขันกันนะฮะ ขันออก แล้วก็ปลดออกได้เลย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกโช้คกันเลยครับ เอาปากกายึดจับให้แน่นครับ เริ่มแกะกันเลยครับ แกะกิ๊บล็อกออกก่อนนะ จะแข็งหน่อยหนึ่งต้องใช้กำลังหน่อยหนึ่งครับ โอเค แกะกิ๊บล็อกออกเสร็จแล้วครับ อ่า ถอดกิ๊บล็อกออกแล้วนะ แล้วก็ดึงสปริงออกนะ มันจะมีสปริงอยู่ข้างในครับ เตรียมเอามาล้างครับ เตรียมล็อกครับ ถอดน็อตตัวล่างครับ จะมีน็อตตัวล่างอยู่ตัวหนึ่ง เป็นน็อตหกเหลี่ยม โอเค หลุดแล้วครับ น็อตหลุดลงมาแล้ว แล้วก็ถอดโช้คออกมาได้เลยครับ ข้างในเขาจะมีเกียร์อยู่ตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สปริงมีอยู่ตัวนึงครับ อยู่ข้างในนี่ครับ เดี๋ยวเราออกพร้อมกันเลย ปึ๊บ อุ้ย ร่วง นี่ครับ สปริงจะอยู่ในสภาพนี้ เป็นการสะเทือนนะครับ ในนี้จะมีซิลอยู่สองตัวนะครับ จะมีตัวนอกกับตัวในฮะ ตัวนอกนี่เป็นซิลกันฝุ่นครับ ตัวในเป็นซิลกันน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะเอา ซิลตัวนอกออกก่อน แล้วก็มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะงัดออกพร้อมกันนะครับ ซิลกันฝุ่นครับออกมาแล้วตัวหนึ่ง เขาจะมีกิฟอยู่ตรงไหนตัวหนึ่งครับเนี่ย เป็นกิฟตัวหนึ่งครับ นี่ครับ กล้องเห็นหรือเปล่าครับ เนี่ยเป็นกิฟขาวๆครับ เขาจะมีร่องให้งัดครับ โอเคออกมาแล้ว เดี๋ยวมาเอาซิลกันฝุ่นตัวไหนออกด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะใช้เหล็กงัดยางนะครับผมมีเหล็กงัดยางหนึ่ง งัดเงี้ย จะงัดออกเงี้ย โอเค ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำกันทำความสะอาดฮะล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปครับ อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วครับ ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวใส่ซิลกันได้เลยครับ ได้ซิลมาแล้วครับเดี๋ยวใส่ซิลกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะใส่ซิลก็เอาน้ำมันชโลมครับ เดี๋ยวผมจะไม่ใช้ต่อกันนะฮะ ผมจะใช้ บล็อกกดเอาครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ซิลเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาเตรียมใส่กิฟล็อกได้เลยครับ กิฟล็อกก็กดเข้าไปเลยครับมันจะมีร่อง ข้างในเนี่ยจะเป็นล็อก ต่อด้วยซิลกันฝุ่นต่อไปเลยครับ ใส่ให้สนิทครับ กระบอกโช้ค เอาสปริง ตัวนี้ใส่ไปครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วเขาจะโผล่ตรงนี้ครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ ใช้สปริงตัวหนึ่งดันไว้ครับ เอาจะมีช่วงถี่ช่วงนี้ห่างนะช่วงนี้ถี่เอาช่วงถี่ลงไปครับ อ่า แล้วก็ดึงนี่ขึ้นมา ใช้มือกดไว้ครับ มือกดฝั่งหนึ่งไว้ แล้วอีกฝั่งเราก็ มาใส่หัวน็อตครับ ล็อกแน่นแล้วครับเตรียมเติมน้ำมันโช้ค นี้สองขวดนี้ผมจะ ตวงไว้เท่าๆกันครับข้างละขวดครับ เทไปเลยครับ แล้วก็ใส่สปริงโช้คเข้าไป แล้วก็ดึงแกนโช้คขึ้นมาครับ เตรียมใส่ ฝาปิดหัวโช้ค แล้วก็ดันลงไปครับ นี่ครับเข้าไปแล้วครับแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ